เมด่นีมซีาคืออะไรคืออะไรครับมันคือไม่ไปบอกเห็นแล้วตัวมีตัวแล้วมั้ง Miki pusar, Miki pusar, Miki pusar, Miki pusar tak puin, Miki pusar, Ma, Miki pusar, Miki pusar, Miki puin, Miki puin, Miki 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 ผมจะใต้ตูไงดูตอนแกนุใช่อ่ะนานแรงมากไม่นานกค่เพมทอมันมีกี่ันหลับยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดสบเอองสี่ห้าหกแปดเก้ายี่สิบ้าส มีอาครันันตา,าทานับตาหนับเป็นมาได้กินได้ไหมยาครับ one two three four five six seven eight nine ten e l ถึงานับเป็นมาได้กินนับเปาานไมับเป็นไมาาน่ได้กิน 三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十九，十，十十二十,十,十,十六,十十六,十二,十六二十。<laughs> 你不要，你不要讲。十。 chữ y chữ ơ chữ sai chữ sư chữ u kiên giang